องสัมผัสลองแตะได้นะ ขอพี่ staff ได้เลยนะครับ เดี๋ยวขอพี่ staff แจกน้องเป้ให้เวลาเลยครับสองให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายรูปใกล้ๆ
มันดึกอะ พี่กลัว อ้ากลัว น้องอายทีวีชาแนล ก้มนะ ลืมหมวก ใส่กระเป๋านะ
วันนี้เราอยู่กันที่ไหนครับน้องอาย
ป้าจิ๊กฟาร์ม
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับน้องอาย
จับกบ
เออ
จับไก่
เด็กผู้ปกครอง
เด็กติดไหม
เดี๋ยวตอนบ่าย 2คุณแม่เตรียมอุปกรณ์ที่สนามน้ำทั้งหมดนะคะรอขึ้นรถรางด้านหน้าจุดลงทะเบียนค่ะและมีอาหารบุฟเฟ่ต์บริการช่วง
หนูซื้อตัวเองซัดดิ หนูซื้อชัดเลยอ่ะหนูซื้อมาคือหนูซัดเลยอารอทอกัน หนูหลุด
ค่ะ
มาม่าหนูหลุดแล้ว
ของแว่นเท่มาก
ของพี่เต้ย
ไหนของพี่อ่างเปา
ใส่
โซป้าชื่อหน่อย
อะไร
อ่า
เอาสีดำดิ
หนึ่ง อ่ะหนึ่งสองเอามองกล้องหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามพี่เปาก็ไม่ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ใส่หมวกชาวนา น่ารักดีรถรางไม่เอาเหรอ
ไม่เอาชุดไหนอาย
รู้จักไหมรถราง
น่าจะได้เหมือนเพื่อนๆไง
จะได้เหมือนเพื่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 อนๆใส่
ก็ได้
เอาไหม
สีเขียวหรือว่าสีฟ้า
ป๊าป๊ารองเท้าบูท
ได้ได้
แดงไหมแดง
เอาสีแดงไหม
แดงสวย
สีฟ้า
ใหญ่
มีหมด
ปลาเปลี่ยนชุด
เปลี่ยนตรงไหนอ่ะ
น้องอายทีวีชาแนล
ใหญ่นั่งริม เลยมานั่งฝั่งเหรอ
มามานะคะ
จะลง หมดเลยยัง
น้องฝัน Let's go down.
เออขอนะ สามารถ
จะไม่พอ สี่คนไม่พอ
สำหรับกิจกรรมเนาะนะคะ เดี๋ยวเขาจะมี wristband ติดให้เนาะสำหรับ
ต่อแถว
เด็กๆนะคะตั้งแถว สำหรับที่ออกมาใหม่เนาะสนใจช่างภาพนะคะ ติดต่อได้นะคะ ช่างภาพเขาจะถ่ายให้ทุกกิจกรรมเลยเนาะนะคะ299 นะคะติดต่อได้ที่เดี๋ยวเราจะไปฐานกิจกรรมที่1กันนะคะ
เจี๊ยบ หาแล้ว
พร้อมไหมคะ โอ้เสียงเบามากเลยเนาะพร้อมไหมคะ
พร้อม
พร้อมเนาะนะคะ
เดี๋ยวเราแป๊บนึงเนาะนะครับไหนดูซิเรียบร้อยหรือยังนะครับถ้าน้องเล็กคุณพ่อคุณแม่นั่งประกบได้เลยนะครับ นั่งกับน้องได้เลยนะครับไหนเชฟอ้วนไหม จำปาตัวอ้วนไหมอ้วนมากใช่ไหมแต่เขายังโตได้อีกนะครับตอนนี้จำปาอายุประมาณ5 ขวบไหนมีใครอายุเท่ากันกับแม่จำปาบ้างมีไหมอุ้ยเป็นเพื่อนกันเลยตอนนี้ดูเพื่อนกิน หญ้าไปก่อนโอเคไหมนะครับวันหนึ่งกินเยอะมากๆเลยแต่ถ้าหญ้า
นั่งให้ถนัดเลยนะแล้วมองกล้องขอบคุณค่ะพี่ติ จับหางพี่เขาไว้ นั่งให้ถนัดนะคะ
ใช่แล้วพร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง
มองกล้องยิ้มหวานค่ะ
ที่ชั้น3พร้อมหรือยังพร้อมแล้วใช่ไหมไปเลยไหม ไปเลยไหม
ทำไมกินไม่ได้เลย ทำไมกินไม่ได้เมื่อกี้ตาเข้าตาหนูด้วย
ดูนะครับเดี๋ยวจะแจกของรางวัลแล้วนะครับนั่งรอได้เลยนะครับ เอากอดอกข้าวต้มมัดไหนดูซิมีข้าวต้มมัดกี่มัดโอ้ยทำไมมีข้าวต้มมัดเยอะจังเลย เอาลองก่อนไหมอ๋อนะครับอาแบมือสองข้างเลยนะครับหรือใครอยากลองจับลองสัมผัสลองแตะได้นะขอพี่สตาฟได้เลยนะครับเดี๋ยวขอพี่สตาฟแจกน้องแป๊บหนึ่งนะครับคนไหนยังไม่ได้
มันดึกๆอ่ะ
รอได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่สตาฟทยอยแจกน้องเลยนะครับ ลองสัมผัสลองแตะได้นะเขาอาจจะเลื้อยๆบนมือเรานะครับ ตัวเย็นๆเป็นเจลลี่เลยนะครับ จับได้นะใครจะเอากี่ตัวบอกพี่สตาฟได้เลยนะครับ เอาได้ให้เวลาเลยครับ2 นาทีเลยให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายรูปใกล้ๆเลยนะครับอ่ะใครไม่เอาก็ไม่เป็นไรเนาะนะครับใครไม่เอานั่งดูเพื่อนๆจับก็ได้นะครับหรือว่าอยากลองแตะลองสัมผัสลองได้นะครับ ขอพี่สตาฟได้เลยใครยังไม่ได้ยกมือเลยนะครับ นั่งตรงไหนดีนั่งก่อนไหมนั่งก่อนไหมนะครับนั่งขึ้นชั้น2ก็ได้นะครับคุณแม่ครับ พี่สุ ไปเลยนะครับใครบอกว่าพอแล้วไม่เอาแล้วคืนพี่สตาฟได้เลยนะครับบ๊ายบายเนาะนะครับเดี๋ยวเราจะไปทำกิจกรรมต่อไปแล้วนะครับพี่สตาฟเก็บไส้เดือนเลย
ที่มีอุปกรณ์วางอยู่นะคะ
ไม่มีสี
นั่งรอเพื่อนด้วยนะคะ วาดให้รอบกระถางเลยนะคะวาดให้รอบกระถางเลยเนาะ
อะไรก็ได้ใช่ไหม ล้าง
นะคะด้านในเด็กๆไม่ต้องวาดนะคะเดี๋ยวเราใส่ดินเนาะเราใส่
ลาผู้การก่อน
นะคะนั่งพักผ่อนรอก่อนเนาะ รอเพื่อนๆก่อนนะคะเพื่อนๆยังวาด
ไม่ต้องเยอะมากนะคะ โอเคพอแล้วค่ะ
ถึงอากาศนะคะจะร้อนอบอ้าวเนาะแต่วันนี้ยังโชคดียังมีลมบ้างนะคะ
แล้วกดดินเข้าไปค่ะ กดแน่นๆเลย โอเค ระวังต้นไม้นะ โอเค เสร็จแล้วเนาะ
เนาะนะคะ
ใส่เยอะๆเลยค่ะ
เพื่อนก่อนเนาะนะคะ ดื่มน้ำรอก็ได้เนาะนะคะเดี๋ยวเราต้องเดินทางไปท้ายฟาร์มกันนะคะ ส่วนใหญ่ก็ไปล้างมือกันเกือบหมดแล้วเนาะนะคะ
เสร็จแล้วนั่งห้อยขาลงมาเลยนะครับหันหน้ามา ชั้น2ครับชั้น2เนาะใครอยู่ชั้น3ลูกเจี๊ยบขึ้นไม่ถึงนะแอบบอกกินไหมไข่ไก่นะครับสองใบต่อมาพี่สุโชว์หน่อยครับสองสีนี้อุ้ยอันนี้คือไข่อะไรครับ สองใบนี้คือไข่อะไรครับ
ไข่
ไข่เป็ดใช่ไหมครับไข่เป็ดจะมีสองสีใช่ไหมคือไข่เป็ดสีขาวกับใบนี้สีอะไรเอ่ย นี่ครับเดี๋ยวจะให้จับครับนั่งรอได้เลยครับนั่งรอก่อนนั่งรอก่อนดูก่อนนะลูกเจี๊ยบแข็งแรงหรือยังครับ
แข็งแรงแล้ว
แข็งแรงแล้วต้องจับแบบไหนอุ้ยนี่มีตัวเล็กมาด้วยยังไม่แข็งแรงเลยนะครับแบมือสองข้างแบมือสอง เดี๋ยวเรามาช่วยกันนับนะ10 วิโอเคไหม10 วิเนาะ
ค่ะ
คนไหนได้แล้วครับผู้ปกครองรู้
พี่กลัว อ้ากลัว
นี้เราจะมาทำอะไรกันครับน้องไอ
จับไก่ อ้ากลัว พี่
เขาจิกไม่ได้ครับเขาตัวเล็กอยู่เนาะนะครับ เดี๋ยว10 วินะครับเดี๋ยวชั้นสองเช่นคุณนับนะ10 วินะครับ นั่งรอนั่งรอนั่งรอได้เลยนะครับ10 วิครับเริ่มเลยครับผู้ปกครองรัวลูกได้เลย
เดินมาด้านนี้เนาะ น้องหันหน้าทางด้านนี้นะคะ ยืนไว้ก่อนนะคะ ยืนไว้ก่อนเนาะนะคะ มองไปด้านนี้เนาะ ยืนเรียงไว้ก่อนนะคะ นี่เด็กๆจ๋าผักที่อยู่ตรงหน้าเรา เป็นผักบุ้งค่ะ ผักบุ้งเป็นยังไงคะผักบุ้ง
กินไม่ได้
นี่ค่ะ ต้นแหลมๆแบบนี้ใบแหลมๆแบบนี้นะคะ ต้นผักบุ้งนะอย่าถอนหญ้ามานะคะ ถอนหญ้ามาแล้วก็ผัดไปด้วยเลย พี่นาย
กลางจะมีถังขยะอยู่นะครับเอาไว้ทิ้งเปลือกไข่ทิ้งเศษพลาสติกนะครับเสร็จแล้วไหนขอดูไข่หน่อยครับโชว์ไข่ให้ไข่นะครับล่วงลงในชามนะครับเสร็จแล้วทิ้งเปลือกไข่ตรงกลางได้เลยครับขอพื้นที่หน่อยนะครับเดี๋ยวผู้ปกครองรอด้านหลังนะครับเดี๋ยวน้องเดินออกมานะครับเดี๋ยวจะชนกันนะครับตอนนี้นะครับ
ตั้งแต่ เขาให้แก่เลย
ถ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ตีไข่รอได้เลยนะครับให้เด็กๆตีไข่นานเท่าไหร่นะครับให้ขึ้นฟองนานเท่าไหร่นะครับไข่จะฟูเป็นซาลาเปาเต็มกระทะเลยนะครับ เสร็จแล้วตีไข่รอเลยนะครับถ้าเรียบร้อยแล้วนะครับคนไหนเรียบร้อยแล้วพี่สตาฟทยอยส่งนะครับเพื่อความปลอดภัยของเด็กๆนะครับ จากนั้นคนที่เหลือนั่งรอไข่แล้วนะครับ
ไข่นะคะ
ผู้ปกครองจะได้ถ่ายรูปตอนน้องกำลังลงเตาเจียวไข่นะครับคนที่เหลือนั่งรอก่อนนะครับ
ถอยหลังสองก้าว ถือจานไว้
นั่งรอก่อน
ถือตะหลิว
นะครับ
จับไว้ไข่แล้วนะคะ
นะครับตีตีตีเลยครับเดี๋ยวพี่สตาฟจะจัดการเรื่องคิวให้นะครับนั่งรอแป๊บนึงนะครับ
หอมไหมคะ หอมเนาะ เราจะแล้วเตรียมจานเลยค่ะ1 2จานพร้อมจับขอบจานสองข้างนะคะอย่าเอามือรองนะลูก
ตีไข่รอเลยนะครับถ้าตีนานๆมันจะฟูเต็มกระทะเลยนะครับ
ขอบจานค่ะขอบจานค่ะ ตามโต๊ะค่ะตามโต๊ะ
เรื่องหมามาให้หน่อย
ได้ครับ
แม่ชิม
มามาดูดิของหนูไม่
ป้อนเลย เอาของหนูไม่หน่อยนึง อืม อืมพี่อายชอบอร่อยมากเลยมาชอบมาก พี่อายเป็นไงบ้าง
ร้อนนะกินได้ในอย่างร้อน
อืม
ไม่ร้อน
อร่อยอร่อย
ร้อน
อ่าอืม อร่อยมากเลย
สไลเดอร์กี่รอบเนาะถ้าจะเล่นเยอะๆต้องทานข้าวเยอะๆนะครับเดี๋ยวหมดเล็บก่อนนะครับ
มันจะไม่ให้เหลือเม็ดข้าวก็เหมือนกัน
ข้าวไม่พอไข่ไม่พอ
หนูชอบกินแบบนี้ตลอดโรงเรียนก็กินร้านอาหารก็กิน
ผักไม่พอขอเพิ่มได้ตลอดเลยนะครับเดี๋ยวจะลงผัดผักแล้วนะครับได้คิวสุดท้ายแล้วนะครับ
<laughs> ฟาร์มกินด้วย รู้ไหมที่ เรา
นี่นะ แล้วตัวสุดท้ายที่เด็กๆชอบคือตัวอะไรเอ่ย กบไหมอ่ะตัวที่หนึ่งตัวอะไรเนาะเอามาโชว์เด็กๆเอามาโชว์ก่อนมาโชว์ก่อน เอากบสีชมพูไหมเอาไหมเอากบสีชมพูไหมโอ้ ตัวแรกอันนี้คือปลาอะไรเอ่ยมีใครรู้จักบ้างครับ
ไปชน
ปลาช่อนนาใช่ไหมครับตัวนี้เด็กๆสามารถจับได้ตัวนี้ไม่มีอันตรายนะครับ
ไม่ได้
จับไม่ได้ปลาดุกมีอันตรายปลาดุกมีเงี้ยงใช่ไหมครับตัวนี้จับได้เนาะนะครับเดี๋ยวเราไปจับในนาข้าวเด็กๆโอเคไหม ถ้าจับเสร็จแล้วไปนั่งที่ก่อนไปนั่งที่ก่อนเนาะอ่ะเดี๋ยวเราจะไป เอากบสีอะไรดี
ค่ะสีเหลือง
สีเหลืองสีเหลืองใช่ไหม คนไหนจับเสร็จแล้วนั่งร
โอเค ลื่น ลื่น ไปก่อนเลยนะกบ กลัว กลัว มือเปื้อน ไปล้างมือกันได้นะคะ Happy happy
จับได้เลย
มองกล้องด้วยมองกล้องด้วย
ส่วนคนไหนที่จับกบเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยถอดรองเท้ารอเลยนะคะเดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่ถ่ายรูปได้เนาะนะคะตั้งแถว
ไม่ตั้ง
ตอนนี้ดำนาโต
จักรจี
มันปกติหรือยังคะ ปักข้าวสามต้นก่อน เรียงกันไปสามต้นก่อน อย่าเดินไปลูกอย่าเดินไปอย่าเดินไปเดี๋ยวคุณไม่ได้
ทำไมมันไปอยู่ตรงนั้น
ครับพอมันลึกครับปักไป เรียงปักลงไปเลย โอ้ เก่งมากเลยค่ะ
เมื่อพร้อมแล้วโอ้โห จับได้เลย คราวนี้แหละอยู่ในน้ำอยู่ในน้ำอยู่ในน้ำมีแรงสู้แล้วค่ะในนาได้เลยค่ะตอนนี้เราปล่อยไปแล้วเนาะ
จับแล้ว จับเลยเหมือนเดิมเลยจับเลยจับเลยจับเหมือนเดิมจับเลย นั่นแหละเอาเลย น้องไอน้องไอ
ใครจับได้แล้วนะคะอย่าลืมหันหาผู้ปกครองนะคะผู้ปกครองรอถ่ายภาพอยู่เนาะนะคะ หันซ้ายหันขวามองหาผู้ปกครองด้วยเนาะนะคะจะได้มีภาพนะคะภาพสวยๆนะคะว่าเรามีความสามารถนะคะจับกบจับปลาได้ใครจับได้แล้วนะคะอย่าลืมหันหาผู้ปกครองด้วยนะผู้ปกครองรอถ่ายภาพอยู่นะคะหันซ้ายหันขวามองหาผู้ปกครองด้วยเนาะนะคะแล้วเวลาเด็กๆถ่ายภาพเรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆคืนเขาใส่ถังเบาๆนะคะ
จับอีกน้องไอจับ
แล้วเขาก็
เอ้ยเพียงเบาด้วย
ความรู้อะไร
โชว์เลย
ที่ลงมาแล้วนะคะ ไม่ไปต่อกับเรานะคะ เด็กๆไปล้างตัวให้สะอาดที่อื่นด้านข้างนะคะ
เกงว่ายน้ำไง
ผู้ปกครองที่ใส่ชุดมอฮ่อมนะคะ ผู้ปกครองต้องจัดสไลเดอร์โคลนด้วยนะคะ
เนี่ยผมม่วงอ่างเปา
วันนี้เนาะนะคะผู้ปกครองเล่นด้วยนะคะ
เออ
เราจะมีกินของข้าว
ไปรอรับหลาน ไปรอ ลูกแม่
สำหรับเด็กๆที่ลงมาแล้วนะคะ
มาได้เลยนะครับเดินอ้อมมาเลยครับเดินมาที่สตาร์ทเลยนะครับ เดี๋ยวล้มนะครับ ค่อยๆเดินค่อยๆครับโอ้โห มันตั้งแต่ตัวแล้วครับตอนนี้ จะได้เลยครับเข้าบ่อได้เลยครับไม่ลงย้อนเข้าบ่อนะครับ ได้เลยนะครับ เก็บมือครับเก็บมือเสร็จแล้วลงมาเลยนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่อง AyeTV Channel ด้วยนะคะบ๊ายบาย แอบอยู่ข้างหลัง ฝากกดไลค์และกดติดตามให้ช่องน้องอายด้วยนะคะ